คำว่า ยามพี่น้องนะคะของปีนี้ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง ที่บ่ถิ่มบ่ป๋านะคะ ขอบคุณ แห่งหักแห่งศรัทธาพี่น้องที่มอบให้สุผู้สุคนค่ะส่วนในใจของพี่น้องเฮา เจอทุกคนเจอ ทุกหน้า แม่พรบ่ได้เอ่ยชื่อบ่ต้องน้อยใจนะคะเพราะว่าวันนี้เรามารวมตัวกันตรงนี้นะคะเพื่อ สิมามอบ กำลังใจให้หมอลำพลพ วัยรุ่นพลพคอลำเพลินขนาดแท้1,000,000%นะคะเริ่มจาก น้องๆตัวเล็กๆนะคะ9 ขวบขึ้นไปก็คือน้องนีน่าค่ะ อาจารย์นักดนตรีก็ล้วนแต่เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะคะแล้วก็ทุกชีวิตแม่พรกับบุญญาบาลสร้างขึ้นมาใหม่กับมือนะคะ ไม่ได้แยกของใครมาทั้งนั้นเราสร้างขึ้นมาเองพลพภูมิใจที่ ได้อยู่ใน ดวงใจของพี่ของน้องวันนี้ทั่วประเทศทั่วโลกส่วนในพี่น้องสุภูสุคน ขอบคุณค่ะ ขออยู่ในใจพี่น้องแบบนี้ตลอดไปได้พี่น้องเด้อฮักแพงแบ่งปันนะคะ รักทุกคน ดีใจ ดีใจบอกว่าถือ อบอุ่นอบอุ่นแห้งอบอุ่นแห้งพี่น้องโอเคช่วงจ้าป้าตูไม่เล่าบ่หลายเมื่อกี้เป็น10 นาทีเลยนะกว่าจะตั้งหลักได้สุดยอดขอบคุณค่ะถ้าพี่น้องมนซินโฮเซลเว้ยลำไหนบ่นอบาทนี่เนาะ ขอบคุณพี่รันจากน้องสุบินนะคะ สาวกาลสินธุ์พื้นถิ่นแดนดินน้ำงาม หนีความเจ็บช้ำจากหนุ่มใจดำคนสาร